สวัสดีค่ะ สำหรับวิดีโอนี้นะคะ เรามาเช็คซิว่าวิดีโอนี้นะคะ มีพลังงานดีๆใดให้คุณได้น้อมรับบ้าง นะคะ พลังงานดีๆแบบใดสำหรับวิดีโอนี้ พลังงานดีเรื่องใดให้คุณได้น้อมรับนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ค่ะ คุณจะเห็นถึงพลังงานนะ พลังงานของ คนที่มีความพร้อมพอสมควรนะคะ คุณจะมีความพร้อม คุณจะมีสิ่งที่เข้ามาเหมือนสนับสนุนช่วยเหลือเป็นเกราะป้องกัน นะคะ โดยไม่ว่าคุณนะกำลังจะเผชิญนะคะ วิกฤตปัญหาอุปสรรคฝนฟ้าอากาศนะคะ บรรยากาศที่อาจจะแบบ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อะ แต่จะมีอาจจะเป็นตัวบุคคล สิ่งของนะคะ หรือสิ่งที่จะเข้ามา ปกป้องดูแลคุณทั้งกายและใจ นะคะ คือจะทำให้คุณสามารถผ่านวิกฤตนั้นไปได้อย่างแน่นอน นะคะ พลังงานของเงินก้อนเนาะ เงินก้อนข้อเสนอ จะมีเงินก้อนใหญ่ก้อนโตนะคะ ที่คุณจะได้รับ หรืออาจจะพูดถึงข้อเสนอบางอย่างที่คุณจะต้องพิจารณา นะคะ เป็นข้อเสนอที่วัดใจด้วยล่ะว่า นะคะ ในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรม คุณงามความดีนะคะ มีการเซ็นสัญญา นะคะ มีพลังงานที่อาจจะเหมือนเข้ามาทำให้คุณต้องพิจารณา บางคนอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของความยุติธรรมบางอย่างด้วยนะคะ คุณงามความดี ความยุติธรรม ความสมดุลของชีวิต นะคะ พลังงานของ เอ่อ การเตรียมพร้อมเหมือนได้อยู่ในสถานการณ์ที่ จะมี โอกาส มีอุปกรณ์ มีเครื่องไม้เครื่องมือ มีผู้คน ที่เหมือนเป็นส่วนหนึ่งสำคัญน่ะนะคะ ที่จะช่วยให้คุณพร้อมในระดับหนึ่งเลย ในการที่จะต่อสู้กับชีวิตนี้ ในการที่จะต่อสู้กับโครงการโครงงาน หรือว่า สิ่งที่คุณต้องเผชิญนะคะ เหมือนจะเป็นลักษณะของการเตรียมพร้อม พลังงานการเตรียมพร้อมโดดเด่น นะคะ การที่จะรับมือ เนาะ การเหมือนได้แสดงความสามารถนะคะ คุณอาจจะ ได้เป็นหนึ่งใน คนที่มีความสามารถในการที่จะนำเสนอ ไม่ว่าจะเอ่อเป็นตัวแทนนะคะ หรือเป็นงานของคุณเองเนี่ยแหละ คุณจะได้ถ่ายทอดนำเสนอ นะคะ สิ่งที่คุณตระเตรียมมาเนี่ย เหมือนจะได้ใช้ จะได้เห็นศักยภาพของคุณ แล้วดูเหมือนมีบรรยากาศที่ดีค่ะ ก็คือผู้คนดูสนใจในตัวคุณ ในสิ่งที่คุณนำเสนอ ในความสามารถในศักยภาพของคุณ จะมีการเหมือนแสดง อาจจะเป็นคำถาม แสดงความสนใจ นะคะ หรือว่ามีปฏิกิริยาในการพูดคุย มี feedback นะคะ ทำให้คุณน่ะยิ้มได้เลย หรือว่าทำให้คุณรู้สึกว่า เออ สิ่งที่ทำมาหรือสิ่งที่มีขึ้นมาเนี่ย ผู้คนสนใจ ผู้คนเหมือนให้ความสำคัญ ผู้คนอยากที่จะรู้เพิ่มเติม เพราะนั้นก็จะเป็นโอกาสด้วยนะคะ ในการที่คุณ คุณจะได้อธิบายเพิ่มเติม ชี้แนะ ชี้แจงเพิ่มเติมนะคะ ทำให้พวกเขาเนี่ยเข้าใจในสิ่งที่คุณทำมากขึ้นนะคะ พลังงานเพิ่มเติมค่ะ วิดีโอนี้จะมีอะไรอีกบ้าง ที่ให้คุณได้น้อมรับนะคะ พลังงานดีๆโชคชะตานำพานะคะ มีวิกฤต มีโอกาสเข้ามา พลิกวิกฤตเป็นโอกาสนะคะ สิ่งที่อาจจะเกี่ยวข้องกับความรู้สึกความรักความสัมพันธ์การเดินทางนะคะ ในบางคนคุณอาจจะมีคนเข้ามาจีบ เข้ามามอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะคะ พลังงานของการ เอ่อ เหมือนอาจจะมีของมาให้ บางคนอาจจะเป็นเครื่องดื่มนะคะ เป็นถ้วยรางวัลนะคะ เป็นเงินตรา พลังงานของความหนักแน่น การเดินทางมาหา การเดินทางมา เพื่อที่จะนำบางอย่างมาให้กับคุณนะคะ เป็นสิ่งที่ดีต่อใจ เป็นสิ่งที่จะทำให้คุณรู้สึกหนักแน่นและมั่นคงนะคะ ทางเลือกเนาะ พลังงานทางเลือก โอกาส อาจจะมี ช้อยส์ ให้คุณได้เลือกเยอะเลย มีโอกาสที่เข้ามานะคะ มีสิ่งที่ตื่นตาตื่นใจหลากหลายให้คุณได้พิจารณานะคะ พลังงานที่คุณจะรู้สึกได้เลยว่า เออ เรา เรามีโอกาสที่ได้เป็นคนเลือกขนาดนี้นะคะ เรามีโอกาสในการที่จะเหมือนได้ ได้คิดพิจารณานะคะ ว่าคุณอยากจะทำอะไร คุณอยากจะได้สิ่งไหนนะคะ พลังงานของคนที่ดูเหมือนจะมีชื่อเสียงมากขึ้นด้วยนะคะ เหมือนเป็นดาว เป็นที่รู้จัก เป็นต้นแบบ เป็นที่โปรดปราน พลังงานของคนที่เหมือนคุณจะรู้สึกว่าตัวเองนั้นรู้สึกดีมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสุขภาพกายใจ สถานะทางสังคมนะคะ การเงินการงานสิ่งที่โอเคแหละ คุณ คุณอาจจะเคยมีปัญหาวิกฤตนะคะ หรือว่าอยู่แบบนิ่งๆ เนิบๆ เงียบๆมา มีพลังงานของการไปสู่จุดที่จะมีแสงมากขึ้นนะคะ เป็นที่รู้จักมากขึ้น จะรู้สึกดีมากขึ้น หายได้รับการเยียวยานะคะ ปฏิเสธไม่ได้ว่าเสน่ห์นะคะ เป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดเนาะ แล้วก็อย่างที่บอกไปในเรื่องของโชคชะตานะคะ คุณอาจจะเริ่มเห็นละการพลิกผันนะคะ ชะตาที่อาจจะหมุนเวียนเปลี่ยนผ่านนะคะ มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เพราะนั้นเป็นไปในทิศทางที่ดี จากวิกฤต จากอุปสรรคปัญหาความยากลำบาก กำลังนำพาคุณนะคะ ไปสู่จุดที่ดีขึ้น ไปสู่จุดที่ได้รับการเยียวยา มีโอกาสมีทางเลือกนะคะ โอกาสทั้งการเงิน ความรู้สึกนะคะ พลังงานดีๆ คนที่เข้ามาจีบ หรืออาจจะเข้ามาเป็นมิตรภาพดีๆนะคะ เข้ามาทำให้คุณรู้สึกมันชุ่มฉ่ำหัวใจนะคะ นี่ก็เป็นพลังงานดีๆสำหรับวิดีโอนี้ค่ะ